สวัสดีครับก็พบกับช่องของสุดเดช Channel นะฮะ อันนี้ ก่อนนอน <laughs> เนื่องจากมีหลายน้องๆหลายๆคนนะฮะที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะฮะคลิปที่แบบว่า เหมือนเป็นการแลก แลกการติดตามกันนะ อันนี้เคยคุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้สำหรับน้องที่ไม่ค่อยมีคนติดตามนะผมกดติดตามให้ทุกคนนะจริงๆแล้ว แล้วก็ ก็มีน้องหลายคนที่ กดยกเลิกการติดตาม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าก็ ผมก็ยังงงว่าจะกดเลิกกันทำไม <laughs> ไม่มีประโยชน์นะ อันนี้ในความหมายนะ แต่ถ้าอธิบายกันจริงๆก็ ถ้าเราช่วยกันมันก็ ช่วยกันได้นะ ไม่มีปัญหา ต้องบอกว่าผมก็ไม่ใช่คนจ่ายเงินน้องเหมือนกัน <laughs> ใน feel ประมาณนั้นนะ อันนี้อันนี้อธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะครับ บางคนหลาย ๆ ท่านก็ยังมีเข้ามาสอบถามว่า เอ๊ะ แล้ว พี่เห็นไหมยอดวิวพี่ก็ไม่เห็นค่อยมีคนติดตามพี่มันก็นิดหน่อย แล้วพี่จะได้ตังค์จริงเหรอประมาณนั้นมันก็มีหลายคนนะฮะแบบนี้ก็ วันนี้ก็เลยจะเปิดให้ดูแล้วกัน เปิดหมดเปลือกเลย จริงๆแล้วน้องที่กดติดตามผมอยู่เนี่ยก็หายไปหมดแล้วล่ะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ มาทำแบบเด็กๆเนาะ cast เกมบ้างอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่า อันนี้ไม่ห้ามใครอยากทำอะไรก็ทำนะไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าแต่ละคนก็มีแนวทางของตัวเอง อย่างผมก็มีแนวทางของผม ผมก็จะไม่เป็นสไตล์อื่น ผมก็เป็นสไตล์ที่ผมอยากทำแค่นั้นเองนะ มันตลกเหมือนอะไรบ้างประมาณนั้น หรือแกะของแกะของอะมันแล้วแต่ feel เรานะ อันนี้ไม่ห้ามไม่เกี่ยวอะไรกันเลย มันไม่เกี่ยวกับผม เพราะผมไม่ได้คนจ่ายตังค์นะ ประมาณนั้น แต่ว่า อืมพอมีคำถามอย่างนี้ผมก็เลยรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วน้องจะซีเรียสเรื่องอะไรนะฮะ เพราะว่าเหมือนกับว่า ถ้าบอกว่าตอนนั้นเราแชร์กันช่วยกัน ช่วยกันแชร์ ช่วยกันแบบ กดติดตามด้วยกันแล้วเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่า เอ๊ะบางที อย่างที่ผมบอกฮะ บางคนก็ทำคลิปน้อยทำคลิปแบบว่า เอ่อเดือนหนึ่งจะลงสักคลิปหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้มันก็ ก็หายไปนะมันไม่ได้อยู่ในฟีดมันไม่ได้แบบ เป็นอะไรประมาณนั้นนะมันก็ต้องถ้าบอกว่าเรามีเป้าหมายอะไรมากกว่าเนาะอย่างอย่างผมทำผมก็ เป็นแนวดนตรีเป็นอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่า มันมีแนวทางที่จะไปเพราะงั้นเถอะเราต้องหาแนวทางของตัวเองก่อนเนาะอันนี้ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นหรอกแต่แต่แต่ต้องบอกว่าเออถ้าบอกว่าเราจะทำเพื่อแบบเป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรประมาณผมก็ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นยูทูบเบอร์หรอกผมก็ ยังอยู่ในในวงอะที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เอามันมากกว่า ผมก็จะมาเปิดเลย เปิดทั้งหมดเลยแล้วกันนะน้องหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะจากคนที่ติดตามกันอยู่แล้วบอกว่า ยอดวิวมันก็นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วพี่จะได้เงินได้อย่างไรประมาณนั้นนะอันนี้ ผมไม่รู้ว่าจะโดนแบนมานะ <laughs> เอาทำให้ดูแล้วกันอ่า อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปที่ channel เราในการสร้างรายได้เนาะ อันนี้เพราะว่าไม่ต้องซีเรียสหรอกเพราะว่าเราไม่ใช่คนจ่ายตังค์ไง <laughs> เราไม่ใช่คนจ่ายตังค์น้องไม่ได้จ่ายตังค์พี่พี่ก็ไม่ได้จ่ายตังค์น้องอยู่แล้วกดติดตามก็ติดตามไปเถอะไม่มีอะไรหรอกเอออย่างอย่าง channel ใหญ่ๆผมก็ดู channel ใหญ่ๆปกติอยู่แล้วแหละแต่บางคนผมไม่ได้ติดตามเพราะว่าบางคลิปผมก็ไม่ได้อยากดูทุกอันเนี่ยผมติดตามอะไรเนี่ยเนี่ยเฮลิโคเนียเอสกรุ๊ปอะไรเงี้ยอย่างน้องๆคนเก่าๆเนี่ยพวกน้องมาร์ชน้องเอ่อ เอฟ ซี อะไรเงี้ยนี่นี่เขามาตั้งแต่แรกๆเลยนะ ที่ว่า เออที่เคยมาคุยกันนะปีโป้เยลลี่อะไรเงี้ยของกีตาร์อะไรเงี้ยฮะปลาเผาอะไรมะขามเนี่ยผมไม่เคยกดยกเลิกติดตามใครหรอกเพราะว่า มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมอยู่ละ <laughs> ผม เขาโพสต์บางทีผมก็เออช่วยดูบ้างนะถ้ามีเวลานะอันนี้ก็ถือว่า อยากอยากให้อัปเดตได้ทุกคนอะอยากให้อัปเดตได้แบบสร้างรายได้ได้ทุกคนนะมันก็ ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันเนาะคนเดียวมันก็อาจจะไม่ช่วยได้ทั้งหมดนะ ก็ก็ อย่างผมเองผมก็ไม่ได้มีเพื่อนอะไรที่จะมาช่วยเพราะว่าผมยุคโซเชียลที่ผมก็ แก่ละ <laughs> เพื่อนผมก็ยุคสี่สิบบวกหมดทุกคนอ่ะไม่ค่อยเล่นคอมพิวเตอร์กันเท่าไหร่อ่ะมัน เพื่อนผมไม่น่าจะมีคนติดตามผมด้วยซ้ำไปประมาณนั้นเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไม่มีใครเล่นทั้งนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะมันก็เหลือมก็เราตัวคนเดียวจริงๆเราไม่ต้องคิดมากเหมือนก็บอกว่าน้องบอกว่าผมไม่มีคนดูพ่อแม่พี่น้องผมไม่เคยช่วยเลยไปดูนั่นผมเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องซีเรียสครับคือทำตามใจตัวเองอยากทำอะไรก็ทำลงให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมมันก็จะมีคนดูเองนะครับประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่ได้ประโยชน์ต่อสังคมขนาดนั้นไม่ได้แบบว่ากวาดถนนเลย <laughs> ประมาณนั้นนะเอ้า เข้ามานี่อันนี้ด้านข้างเห็นไหมฮะ ผมติดตามอยู่ทุกคนนะไม่มีไม่มีได้แทบจะไม่ได้ลบใครออกเลยนะจาก จากจุดเนี้ย สำหรับน้องๆที่ กดออกไปแล้วจะกดกลับมาผมก็ยินดี add แล้วก็บอกมาแล้วกันนะฮะผมก็จะช่วย add ให้นะจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็น สองสาม คนเริ่มต้นก็ ค่อยๆทำไปเนาะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเราต้องบอกว่าอยู่ๆเราจะทำให้มันครบเลยมันก็เป็นไปได้ยากนะถ้าบอกว่าเราไม่ลงคลิปอะไรเยอะๆนะอันนี้คุยกันตรงๆแบบนั้นดีกว่าอ่ะมาดูของคลิปพี่ก็แล้วกันนี่ผมผมเปิดเลยแล้วกันเนาะเปิดให้เห็น ว่า มันจะทำอะไรได้ประมาณนั้นอ่ะเข้าไปที่ข้อมูลวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ ว่ากันที่รายได้ รายได้ยอดรวมทั้งหมด อ่ะผมเริ่มต้นจริงๆแล้วผมเปิด YouTube มาตั้งแต่นู้นน่ะ สองพันสิบสี่ เอ้ยมันเกินหน้านั้นละก่อนหน้านั้นแหละมันตั้งแต่สองพันแปดแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มี YouTube ประเทศไทยเลยผมทำตั้งแต่แบบ เรียกว่าเอ่ โหน่าจะรุ่นบี้เดอะสกานะแต่ว่าตอนนั้นผมจะ cover ร้องเพลงแล้วผมก็ลบ เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์ผมก็จะลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้งอะไรตลอดเวลานะจนมาถึงแบบ ปี สองพันสิบสี่ มั้งเนี่ยเนี่ยมันก็เริ่มมี YouTube ประเทศไทยแล้วมันก็ทำให้เราแบบว่า เออเป็นตัวเป็นตนพูดง่ายๆเนี่ยมันก็เริ่มแบบ มีคนติดตามเองอ่าจากจากตรงที่เราทำคลิปดนตรีอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็อยากให้น้องหาจุดของตัวเองให้ได้นะครับว่าตัวเองแบบชอบแนวไหนแล้วก็ ทำคลิปแนวไหนอะไรประมาณนั้นก็อย่าไป ยึดติดมากว่าเราจะทำแล้วเพื่อจะ เพื่อจะได้ตังค์อย่างเดียวอะไรเงี้ย ทำแล้วมันมีความสุขของตัวเองมากกว่าเนาะเอาทำให้มีความสุขของตัวเองอย่าไปฝืนตัวเองขนาดที่ว่า เราไม่ได้อยากทำแต่เราว่าอยากได้เงินอ่ะ <laughs> มันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ ผมก็ว่าแชร์ประสบการณ์กันก็แล้วกันเนาะ อ่ะของผมมันก็ได้ตอนนี้ณปัจจุบันก็ได้ ประมาณ สองพันหกร้อยสี่ อ่าถ้าถ้าในปัจจุบันนี้มัน จริงมันมาคูณอย่างนี้ไม่ได้หรอกยอดมันไม่ได้ตรงเท่าไหร่หรอก สองพันหกร้อยสี่ ดอลลาร์ คูณณปัจจุบันมันก็น่าจะประมาณสามสิบห้า มันก็ประมาณ เก้าหมื่น นะ เก้าหมื่น บาท แสนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ถ้าเมื่อก่อนมันไม่ถึงขนาดนี้ค่าเงินมันต่างกันถูกไหมฮะคงไม่ถึงนี้หรอกก็ประมาณสัก ห่างสักหมื่นสองหมื่นอ่ะสองหมื่นสามหมื่นหรืออะไรประมาณเนี้ย เนอะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมให้เราได้นะจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องซีเรียสที่บอกว่า อย่างผู้ติดตามพวกอะไรเนี่ยบอกโอ้ผมไม่มีคนติดตามผมเลิกทำละเหมือนอะไรประมาณนั้นนะผมก็ไม่อยากให้ท้อแบบนั้นหรอกจริงๆแล้วเราก็ เรียกว่ามีแนวทางก่อนดีกว่ามีแนวทางที่เราจะทำแต่ถ้าบอกว่า เมื่อก่อนอย่างที่คุยผมเคยทำบอกคำคลิปบอกไว้แล้วว่าบางน้องบางคนก็ทำ cast เกมอย่างเดียวเฮ้อผมก็เลยบอกว่าเอา cast เกมมีคน cast มาแล้วตั้งเป็นปีๆแล้วผ่านมาแล้วอะประมาณนั้นแล้วก็ยัง เรามา cast ซ้ำเหมือนผมผมก็ทำเกมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีคนดูหรอกเพราะว่า มันนานเกินไปแล้วไงมันนานเกินไปแล้วถ้าบอกว่าเรามีเกมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาพวกคนที่ดังแล้วเขาก็มีคนติดตามอยู่ประมาณนั้นก็อีกเรื่องนึงเราก็ต้องเปลี่ยนแนวทางเราไปเรื่อยๆประมาณนั้นแหละทำให้เกิด ให้ให้มีคนติดตามอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ฝืนตัวเองว่าเราจะไม่ทำอะไรที่ มันเกินมันเกินที่แบบเราไม่อยากทำอะประมาณนั้นอะอย่างผมผมเองก็ไม่ไม่ได้อยากทำอะไร ที่มันเกินจากเราเราก็อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำแค่นั้นเองเราจะแกะของแกะนู่นแกะนี่คือแกะของก็เพราะว่าผมซื้อมาใช้เองอ่าซื้อตัวนี้มาใช้ไม่ได้มีเป้าหมายว่า แกะของเพื่อให้คนดูซะมากกว่านะผมอ่าผมอยากได้ตรงกับคอนเซ็ปต์พอดีอ่าน้องถามมาพอดีเอออยากได้พอดีซื้อเลยตัดสินใจง่ายขึ้นประมาณนั้นมากกว่าแต่ว่า บางอย่างก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้เทสให้เพราะว่า มันก็เป็นค่าใช้จ่ายเนาะเอาบอกตรงๆผมก็ไม่ได้มีรายได้มากขนาดนั้นที่จะรายได้จาก YouTube มาเยอะขนาดนั้นถ้าบอกว่านานๆผมมีรายได้จาก YouTube เพิ่มขึ้นอันนี้เปิดหมดเลยนะเปิดได้เห็นแล้ว ในคลิปของผมก็ประมาณพันกว่าคลิปนะที่ที่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยพันกว่าคลิปใน รอบตั้งแต่อันนี้ปีสองพันสิบสี่นี่มันโอ้โหสองพันยี่สิบสองแล้วว่ะ โคตรนานแต่ผมเพิ่งทำได้พันกว่าคลิปเองอะ อ่าเน้นวอลลุ่มดีกว่านะแบบทำคลิปเยอะๆมันก็มีโอกาสที่คนจะมองเห็นเรานะไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนั่นแหละไม่มีปัญหาหรอกคนที่เคยแลก เรียกว่าแลกดีกว่าเนาะ ก็ แลกกดนะแลกกด มากดไลค์ให้พี่พี่ไปกลับไปกดไลค์ให้เอ้ยไม่ใช่กดไลค์ไว้กดติดตามให้อย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งท้อ กดแล้วก็ทำสิทำต่อทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็มีหลายๆท่านที่เขาก็ ผ่านและผ่านเกณฑ์กันหลายๆคนแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ตอนนี้ เราทำแล้วมันมีรายได้นั่นเองนะฮะพอมีรายได้มันก็มันน่าทำต่อมันมีเป็นแรงจูงใจว่างั้นเถอะเป็นแรงจูงใจส่วนหนึ่งมันทำให้เราแบบเฮ้ยมันกล้าทำอะไรมากขึ้นนะกล้าทำแบบว่าเฮ้ยกล้าเสี่ยงแล้วเราซื้อของตรงนี้ตรงนี้มาแล้วก็เอ้ยบางอย่างลองนึกดูว่า บางอย่างหลายคนอาจจะไม่รู้แต่เราทำตรงนี้มาเออมีคนรู้จากเราอ่ะเออมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันนะมันก็สนุกดีประมาณนั้นนะฮะผมก็อยากคิดแบบนั้น แต่ว่าอย่าไปนอกกรอบมากตรงที่บอกว่าเอ้ยเราต้องมาลงทุนซื้อของนู่นนี่นั่นเพื่อจะ ให้คนติดตามเรามันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นไปทั้งหมดนะฮะก็เอาแบบว่า ทำจากจุดเริ่มต้นของเราก่อนเรามีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นนะฮะมีแบบนี้ เราเป็นแบบสไตล์แบบนี้เราก็ เอาไปสไตล์ของเราก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะให้ให้ให้ จุดอ่าตรงนี้ถ้าบอกว่าเอ้ยไม่มีคนดูแล้วก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปตรงนู้นตรงนู้นที่มันมีจุดอ้าวมีคนดูแล้วไอ้จากคลิปเก่าๆอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะมันก็ไม่มีปัญหามัน มันไม่มีอะไรเสียหายอ่ะเพราะว่ามันนานไปมันก็มีคนดูได้นะฮะเหมือนคลิปเก่าๆผมบางที มีน้องมาสอบถามเนี่ย มันผ่านมา สองสาม ปีแล้วอะถามจนผมผมลืมไปแล้ว <laughs> ว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะที่เคยทำไว้เนี่ยเพราะว่าเราทำมาพันกว่าคลิปแล้วอะมันลืมลืมจริงๆตอบไม่ถูกต้องกลับไปย้อนดูคลิปตัวเองแล้วก็ เฮ้ยกูทำอะไรไปวะประมาณ <laughs> จริงๆจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันก็ยังทำอยู่มันก็มีเป็นรายได้เสริมได้นะ สองสาม เดือนผมก็เบิกได้ที่ เอาจริง สามสี่พัน บาทนะพอได้นะณปัจจุบันนะ สามสี่พัน บาทพอได้เป็นรายได้เสริมค่าขนมนะอันนี้บอกตรงๆเลย แล้วก็ไม่อยากให้ท้อไม่อยากให้ยอมแพ้ไม่อยากให้แบบ กดยกเลิกหรือว่าไม่อยากให้แบบ อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะที่บอกว่า อาจจะเริ่มแบบสร้าง channel ขึ้นมาแล้วก็อยากจะ มีผู้ติดตามไปเรื่อยๆมันก็ นะมันก็ต้องใช้เวลาแค่นี้เองต้องใช้เวลาแต่พอเราทำคลิปไปเรื่อยๆเราก็พลิกแพลงไปเรื่อยๆมันอาจจะจะคิดว่าทำคลิปแล้วมันจะดังเลยมันก็เป็นไปได้ยากอย่างผมเริ่มต้นยังต้องสองพันสิบสี่เลยเห็นไหม <laughs> มันโคตรนานนะห่างมาจากนี้สองพันยี่สิบสองเนี่ยเพิ่งจะได้เงินเท่านี้ มันไม่เงินไม่ใช่ปัจจัยหลักนะมันคือความสุขถูกไหมเราก็ทำจากความสุขก่อนแล้วกันเนาะนะประมาณนั้นก็เลยบอกน้องๆเอาไว้ว่า แบบนี้ดีกว่าทำแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ คนที่อยากให้กด ติดตามก็ไม่มีปัญหาผมกดให้ทุกคนอยู่แล้วนะฮะหรือไม่ติดตามผมหรือกดยกเลิกติดตามผมก็ไม่เป็นไร ผมก็ช่วยทุกคนนะครับแล้วใครกดมาผมก็กดให้ ก็บางคนบอกว่าพี่ผมกดติดตามให้แล้วนะในเพจผมก็ไปกดติดตามให้ทันทีเลยไม่มีปัญหา แต่จะกดยกเลิกผมอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นแหละมันก็มีลดหายไปเยอะจริงๆ ประมาณนั้นนะนะ ก็ไม่มีปัญหาเราช่วยกันแล้วเราไม่ใช่ผมผมไม่ใช่คนจ่ายตังค์คุณเหมือนกันผมไม่ได้จ่ายตังค์ ผมดูหรือไม่ดูหรืออะไรเงี้ยผมไม่ใช่คนจ่ายเงินไง คนจ่ายเงินก็คือ Google AdSense นะประมาณนั้น ก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นว่าโอ้ไม่มีคนดูแล้วเว้ยปิดแม่งดีกว่า วันหนึ่งอาจจะมีคนดูก็ได้เราก็ไม่รู้ถูกไหม ทิ้งไว้งั้นแหละ อาจจะเป็น วันหนึ่งอาจจะเป็นไวรัลขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะ มันก็ ขอให้ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นดีกว่าเนาะอย่าไปทำอะไรที่มันแบบสมัยนี้ผมว่ามันเยอะแยะนะ มันมีคน หลากหลายคนสวยเขาก็แต่งตัวอะไรสวยๆแล้วเราก็อยากดูเหมือนกันนะคนน่ารักคนรูปหล่อคนอะไรเงี้ยมันก็ เขาก็ได้เปรียบทางด้านนู้นเหมือนกันมันก็ถือว่าเป็นสไตล์บันเทิงถูกไหมฮะมันมันเป็นเป็นอะไรจะเจริญหูเจริญตา <laughs> แต่เราถ้าบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบสไตล์นั้นเราก็ต้องมีคอนเทนต์ของตัวเองที่เป็นแบบว่าเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นหรืออะไรจะมีเพื่อนทำเล่นทำนู่นทำนี่อะไรกันก็แล้วแต่มันก็ สนุกสนุกไปนะฮะลองคิดอะไรหาอะไรใหม่ๆแปลกๆก็แล้วกันนะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับก็สู้ๆกันต่อไปนะครับสำหรับน้องๆหลายๆท่านที่ ยังมีสอบถามเข้ามาว่า ผมจะเลิกทำนู่นนี่นั่นอย่าท้อใจละประมาณไม่ต้องท้อนะมีหลายคนที่เขาประ ประสบความสำเร็จตรงไหนรู้ป่ะตรงที่เขาผ่านเกณฑ์ละสามารถสร้างรายได้จาก ยูทูป ได้แล้วก็มีหลายคนนะที่คุยกันอยู่เนี่ยสร้างได้หลายคน เอ่ออย่าไปยึดติดกับตัวเองมากว่าพอผมทำคลิปนี้ไม่มีคนดูนะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ลองเปลี่ยนที่เป็นตัวเองมากขึ้นหรือว่าเอาอะไรที่มันไม่ฝืนตัวเองแค่นั้นเองนะโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สอบถามเข้ามาด้วยนะมันก็ยัง ค้างคาอยู่เนี่ยเออประมาณนั้นผมก็ เหมือนเดิมก็ยังคุยได้เหมือนเดิมนะยัง จะให้กดแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วแต่ไม่มีปัญหานะเหมือนเดิมไม่มีปัญหาผมกดให้ทุกคนอยู่แล้วล่ะนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะบอกน้องๆด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ